ชั่วโมงนี้ต้องนี่เลย รถประหยัดน้ำมันเบนซินไฮบริดต้องคันนี้เข้ามาใหม่ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Mercedes-Benz นะคะ C สามห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ปลั๊กอิน เบนซินไฮบริดนะคะ มีที่ชาร์จแบตเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเบาๆ เอาไปเลย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ของเราขายต่ำกว่าตลาดแน่นอนนะคะ เราที่สำคัญมาดูรถกับมะเหมี่ยวดอกถูกก็เหมือนเดิม มะเหมี่ยวดอกถูกขึ้นชื่ออยู่แล้วดอกเบี้ยรับไปเลย สองจุดห้าเก้า เท่านั้นค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อ่า มาเลยสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวหน้าใหม่ Minor Change นะคะ เป็นตัวปลั๊กอินยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูยางโยโกฮาม่าด้วยลูกค้าเก่าดูแลดีมาก ยางโยโกฮาม่ายางแพงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ต้องบอกก่อนว่าขับไปเที่ยวไหนแนะนำและข้างในกว้างขวางและที่สำคัญออกห้างป้ายแดงมือเดียวเลย ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้านะคะ แล้วใหม่มาก อันนี้ยังไม่มีการทำอะไรเลย นอกจากแค่ล้างอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีการดูดฝุ่นหรือว่าคลีนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ยังใหม่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้แรงมากจริงๆนะ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยสำหรับคันนี้ C สามห้าศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน คันนี้นะคะ ใหม่มากจริงๆ เพราะโดยปกติทั่วไปนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หกหมื่น โล บอกเลยว่าเบาะเดิมจากป้ายแดง เพราะปกติอะค่ะ ถ้าเป็นสีเนี้ยเบาะไปแล้วนะคะ เบาะจะโทรมจะแตกลายงา แต่เนื่องจากคันนี้รถแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไมล์ก็แค่ หกหมื่น โล สภาพเบาะคือป้ายแดง อันนี้บอกสภาพเบาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทะลุป้ายแดงไปเลยนะคะ เบาะเดิมเบาะนั่งตรงนี้ก็ไม่มีแตกลายงา ไม่มียุบตัว ไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ สภาพป้ายแดงมาก ตัวไฮบริดเนี่ย ปลั๊กอินตัวนี้นะคะ จะสตาร์ทปุ๊บ ประมาณ สิบ วิ แล้วเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ทำงานนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดู อ่ารอมีรอยขีดข่วนไหมคอนโซลหน้า พวกนี้สล็อตแอร์จะมีอยู่ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้า จุดนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญด้านบนความสะอาดภายในทุกอย่างนะคะกริบมากไม่มีรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีรอยสกปรกใหม่มาก ถึงบอกไงคะว่าคันนี้ลูกค้าใครได้ไปคุ้มมากเลยนะคะ ราคาก็แค่สาม เอ่อ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเบามากจริงๆ จัดได้เต็มถึงล้านห้าเลยนะคะ และคันนี้ปีใหม่ด้วยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หกหมื่น โลเท่านั้น เน้นย้ำนะคะ ปี สิบเจ็ด ไมล์ หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ หายากมาก ใครเห็นคลิปนี้ต้องรีบโทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวโชว์คอนโซลหน้านิดนึงก่อนจบไลฟ์ไฮไดก็มีนะคะ โหมดทุกอย่างตัวท็อปสุดเลยนะคะ อ่า โอ้โห ใหม่ ต้องรีบจับจองกันเลยนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง มะเหมี่ยวดอกถูกรับไปเลยดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์